ขณะที่เรามาดูปริศนาพระอลงกตกัน เต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็เรื่องเกี่ยวกับปริศนาเรื่องการศึกษา ต่อมาก็ปริศนาเรื่องหน้าที่การงาน กระทั่ง มาถึงปริศนาเรื่อง Who are you Who are you เนี่ยแตกแขนงออกมาเยอะแยะเลยอย่างที่รู้เนี่ย น้องไบร์ทวันนี้พอจะสรุปให้พี่ฟังได้แล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
Who are you
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะท่านชื่อเกรียงไกรเพชรแก้วชื่อนี้มาตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยชื่อเด็กชายไกรแล้วก็มาชื่อเป็นเกรียงไกรเพชรแก้วท่านชื่อนี้นะคะเพียงแต่ว่าตอนที่ท่าน ไปเรียนหนังสือไปรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่เล่นฟุตบอลด้วยกันที่ขอนแก่น
แก่นนคร
โรงเรียนขอนแก่นแก่นนครโรงเรียนที่แก่นนครที่ขอนแก่นชื่ออลงกต พลมุก
พลมุก
แล้วก็เหมือนกับถ้าดูจากข้อมูลตามแหล่งข่าวที่บอกคือสนิทกันเนื่องจากว่าพื้นฐานครอบครัวคล้ายๆกันมาเจอกันมารู้จักมาสนิทกันเพราะเล่นฟุตบอลเหมือนกัน โดยถ้าฟังจากคุณพ่อของคุณอลงกตที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะบอกว่าคุณเกรียงไกรเนี่ยเหมือนกับเป็นหัวหน้าทีมฟุตบอลเล่นฟุตบอลเก่งแล้วลูกชายก็อยู่ในทีมนี้และสนิทสนมกันแล้วลูกชายเนี่ยเคยมาเล่าให้คุณพ่อฟังว่า นายเกรียงไกรเนี่ยพูดว่ากูอยากจะชื่อกับนามสกุลเหมือนมึงอะ
หรือมีเพื่อนของลูก
เพื่อนลูกมาบอกเป็นเพื่อนรุ่นพี่ก็คือเกรียงไกรเนี่ยเป็นพี่2
เพื่อนรุ่นพี่
ปี เกรียงไกรเป็นพี่อลงกต 2ปี
คนที่มาบอกพ่อคือเพื่อนของลูกใช่ไหม
คือตัวลูกค่ะ
อ๋อตัวลูก
ลูกมาเล่าให้พ่อฟังว่ามีเพื่อนมาพูด
อ๋อ อลงกตตอนนั้นมาบอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เกรียงไกร มาบอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอยากจะมีชื่อนามสกุลเหมือนเองเหรอ
ประมาณนั้นน่ะ
อันนี้มันต้องมีปมนะ
อันนี้ที่คุณพ่อเล่านะคะ
ไหนฟังเสียงคุณพ่อสักนิดหนึ่งค่อยๆแกะไปช้าๆ
เคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีเหมือนกันพ่อแต่ว่าผมไม่รู้จักเขาหรอกแต่คล้ายๆเขาเป็นผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าในทีมเล่กันนั่นแหละแต่ชื่อไม่รู้ก็อยากเป็นอยากใช้นามสกุล อยากใช้ชื่ออลงกตอยากใช้นามสกุลเหมือนกับมึงแหละพูดเล่นๆนะตามภาษาเด็กก็เป็นเด็กเล่นด้วยกันที่กันนครนะ
เออ เออ ครับ
เขาบอกเป็นรุ่นพี่ไหมครับบอกเป็นรุ่นพี่
เป็นเพื่อนเขา
คงจะเป็นพี่แหละเพราะว่าเขาก็แก่แล้วคล้ายๆก็ให้เขาเป็นหัวหน้าลักษณะแบบนี้แหละ
หรือว่าเป็น
คุณพ่อเคยทำงานที่เรือนจำพิษณุโลกใช่ไหมครับ
คุณพ่อเห็นว่า
ครับเคยไป
อลงกตเนี่ยเขาก็เคยอยู่ที่พิษณุโลกรู้จักกันมาก่อนไหมฮะ
ไม่รู้จักหรอกครับไม่รู้จักไปอยู่ที่นั่นก็ทำงานตาม หน้าที่ตัวเอง
พ่อกับพระอลงกตนี่ไม่เคยรู้จักกันเลย
ไม่เคยรู้จักกันเลยตั้งเท่ากันแล้วบัดนี้แหละรู้จักแต่หน้าตามสื่อต่างๆนะฮะ
เมื่อสำเร็จการศึกษามัธยมต้นเราแก่กันต่อ
ค่ะ
อารมณ์ไม่ใช่อลงกต นายเกรียงไกร
เกรียงไกรไปต่อปวชค่ะซึ่งตอนนี้คือได้ข้อสรุปแล้วว่าไปต่อปวชเขาเรียกเกษตรบ้านกลาง ที่พิษณุโลก
ก็ตรงกับข้อมูลอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์ก่อนหน้านี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือไปเรียนที่เกษตรบ้านกลางระดับชั้นปวช แต่สุดท้ายเนี่ยเรียนไม่จบนะคะ แล้วก็ตามรายงานคือตอนใกล้ๆจบเนี่ยมีการทำหนังสือรุ่นทำแหวนรุ่นแล้วมันมีเพื่อนที่บางคนได้บางคนไม่ได้เทอมสุดท้ายเกรียงไกรก็ไม่ได้ลงทะเบียนเรียนไม่ได้ไปสอบสรุปก็คือไม่ได้จบปวช
อันนี้คือประมาณช่วง
ปี 21 ถึงปี 23 ที่เกรียงไกรจบม.3 แล้วมาต่อที่ปวชเกษตรบ้านกลางซึ่งตอนนั้นอลงกตก็ไปเรียนอีกที่หนึ่งนะคะคือพอจบม.3 เนี่ยแยกย้ายกันไปเป็นเทคนิคไทยเยอรมัน
ไทยเยอรมันทางช่าง แล้วทีนี้ การศึกษาเด็กจะจบแค่นี้เลยถูกไหม
ดังนั้นเท่ากับว่าเกรียงไกรเนี่ยมีวุฒิการศึกษาที่จบคือม.3 ใช่ไหมคะเพราะว่า
เพราะปวชไม่จบ
ใช่ปริญญาตรีก็เท่ากับไม่ได้เรียนเพราะว่ามาเรียนปวช
ทีนี้ มันก็จะโยงไปถึงสิ่งที่ไปกรอกประวัติเอาไว้ แล้วไปรับ ปริญญาเอ่ย มีขั้นตอนกระบวนต่างๆที่ไปกรอกเนี่ยทั้งหมด จินตนาการมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอน้อง ถึงขนาดว่ามัธยม เรียนเทพศิรินทร์ ซึ่งไม่ได้เรียน ต่อมาบอกแต่เพียงว่าเคยไปเตะฟุตบอลเท่านั้นเองเทพศิรินทร์เขาดัง แต่ ทำไมเหรอ สามารถจะเป็นศิษย์เก่าดีเด่นได้เนี่ย มันต้องเชื่อจนกระทั่งไม่ตรวจเลยอ่ะ
หมายถึงทางโรงเรียนใช่ไหมคะก็
ใช่ศิษย์เก่าหรืออะไรเนี่ย
ใช่ศิษย์เก่าดีเด่นก็เลยขออภัยเรียบร้อยแล้วทางโรงเรียนเราก็บอกว่ามันตรวจสอบผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป
แล้วตามประวัติที่กรอกยังไปไหนอีก ท่านผู้ชมคือจะทำให้เห็นว่าถ้าเราไล่ภาพรวมมันจะเห็นภาพนะ ตามประวัติซึ่งเอาเป็นว่าข้อที่จริงคือหยุดอยู่ที่มัธยมต้น
ใช่ม .3
เพราะปวชไม่จบ
ค่ะ
ถูกไหม
อันนี้คือข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง
ค่ะ
แล้วไม่มีประวัติการศึกษาอะไรนอกเหนือจากนั้นแล้วแปลว่าวุฒิการศึกษาสูงสุดในขณะนี้คือม.ต้น
ค่ะ ม.3
ถูกไหม เอาตอนนั้นอาจจะเป็นมศ3ก็ได้ ไม่แน่ ท่านี้ ไม่มีแต่ตามประวัติ คือเทพศิรินทร์ แล้วไปปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งไม่มี
ไม่ได้เรียนไม่มีชื่อ
และ2522
บอกปริญญาโทสาขาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียไปเรียนต่างประเทศ
นี่ นี่ ซึ่งไม่มี
ค่ะ
ถูกไหม และ ต่อจากนั้นจะเป็นกิตติมศักดิ์ต่างๆนอกเหนือจากการเรียนทางธรรม อย่างที่เห็นเนี่ย คือไอ้เต็มๆก่อน16 17 18 19 4 ปีไหม1920 21 22ปริญญาโททั้งหมดนี้ไม่มีถูกไหม
ไม่มีค่ะ
อันนี้คือประวัติการศึกษา ส่วนประวัติการทำงานขึ้นมา ประวัติการทำงาน มีการบอกกล่าวจะทำมองว่า เข้าไปทำงานในกระทรวงเกษตร
อืม
แต่ไม่ชอบ
ค่ะ
ถูกไหม เข้าไปทำงานในกระทรวงเกษตรแต่ไม่ชอบ ความบังเอิญประการหนึ่งก็คือ คุณอลงกตพลมุกซึ่งเป็นข้าราชการกระทรวงเกษตรเหมือนกัน คือกรมชลประทาน ถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่ แล้วก็เป็นความ โยงใยกับที่ตัวนายเกรียงไกรหรือพระอลงกตเนี่ย เรียนที่เกษตรบ้านกลาง รู้สึกจะเป็นคนเรียนสายเกษตรคนเดียวในหมู่พี่น้องนะ
พี่น้องเรียนสายช่างหมดค่ะ
นี่ไง
ตามรายงานว่าอย่างนั้นมีทั้งหมด6คนพี่น้อง
ไม่ใช่3แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่3 6
อ่ะพราวนี้ประวัติการศึกษา มาถึงประวัติการทำงาน ก็เป็นปริศนาอีก คือ มันไม่รู้ว่าเริ่มจากไหนแล้วทำให้ประวัติข้อมูลมันเกิดขึ้น คือมันผิดไปหมดเลยอ่ะ น้อง
คือพอเรียนไม่จบปวชใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเกรียงไกรหายไปไหนแต่เชื่อว่ากลับมาที่ขอนแก่นแน่ๆแล้วก็น่าจะ
เพราะมีข้อมูลจากทางด้านครอบครัวเนี่ย
พี่สาวยืนยันว่าช่วงปี 23 ถึง 29อะค่ะ กลับมาทำงานที่ขอนแก่นมาขายอาหารมาขายผลไม้อยู่ที่กรุงเทพสะพานใหม่ด้วยหมายถึงช่วงระยะเวลาปีค่ะ 23 ถึง 29 กลับมาทำงานอยู่ขอนแก่น
แล้ว
แล้วก็ไปขายอาหารขายผลไม้อยู่ที่กรุงเทพสะพานใหม่ในช่วงปีนี้ทีเนี้ยตอนที่กลับมาที่ขอนแก่นนะคะ
มีความเป็นไปได้ที่จะเจอกับอลงกตตัวจริง
ที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องสมัยที่เตะฟุตบอลม.ต้นด้วยกันอยู่ในทีมฟุตบอลเดียวกันใช่ก็เลยคิดว่าช่วงนี้แหละเลยไปได้ข้อมูลของอลงกตแล้วก็ได้เลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก
เพราะตอนเด็กเนี่ยสนิทกัน
ซึ่งช่วงนั้นน่ะอลงกตพอจบม.3 แล้วเนี่ยค่ะไปเรียนต่ออยู่ที่เทคนิคไทยเยอรมัน ก็เป็นไปได้
ฮะ เพราะมันคือตอนนี้กำลังหาจุดเชื่อมโยงว่าทำไมไปเอาเลขประจำตัวประชาชนของอลงกตซึ่งตอนนั้นเขาก็มีตัวตนปกติถูกไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ยังเรียนหนังสืออยู่ ปี29กำลังเรียนหนังสืออยู่จะเข้าทำงานแล้วเนี่ย เอามากรอก เมื่อตอนบวชของพระอลงกตปี29และนี่คือจุดเริ่มสำคัญเลย นั่นก็คือ เอาเลขประจำตัวประชาชน13หลัก ของอลงกตพลมุก ตัวจริง พร้อมกับ ชื่อนามสกุลตรงเป๊ะ ไม่มีสระอูก็ตรงกันเป๊ะ เขียนในใบสุทธิถูกไหม พ่อก็ชื่อเดียวกันอีก
เสริมวิทย์
ไม่ต้องสงสัยแล้วพ่อเอามาทั้งบัตรประชาชนเนี่ยมันก็ต้องตรงอยู่แล้ว
มันก็คือชุดข้อมูลของคุณอลงกตตัวจริงอะค่ะเอามาเป็น
ยกเว้นชื่อแม่
ชื่อแม่มันจะคลาดกันนิดนึงตรงที่แม่คุณอลงกตตัวจริงเนี่ยชื่อวิไลวรรณแต่ในใบสุทธิของพระอลงกตเนี่ยค่ะชื่อแม่คือวิไลพร ทีนี้ก็คือชุดข้อมูลของคุณอลงกตตัวจริงนั่นแหละค่ะถูกเอามาใช้เป็นใบสุทธิตอนที่บวชตอนปี 29 ทั้งเซตเลยยกเว้นชื่อแม่ที่ต่างกันนิดนึง
ทั้งหลายทั้งปวงนี้ มันเกิดสตอรี่เพราะ พระอลงกตโด่งดัง วัดพระบาทน้ำพุ มีบทสัมภาษณ์ที่บันทึกเอาไว้ตามที่ต่างๆมากมาย นั่นก็หมายถึงบทสัมภาษณ์ที่เขาต้องเล่าประวัติของตัวเองใช่ไหม
ใช่
แล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่จริงเลย
ค่ะ
ที่บอกว่าเทพเจ้าเอดอ่ะ
ค่ะเพราะจริงๆคือท่านจบการศึกษาชั้นม.3 แล้วท่านชื่อเกรียงไกรเพชรแก้ว ท่านไม่ได้ชื่ออลงกตพลมุก แล้วท่านไม่ได้จบการศึกษาทั้งเทพศิรินทร์ทั้งป.ตรีที่เกษตรศาสตร์แล้วก็ทั้งออสเตรเลียแต่ท่านให้สัมภาษณ์แบบนั้น
เมื่อปี 29 มีใบสุทธิพระหรือเรียกว่าบัตรประจำตัวพระนั่นเอง ท่านผู้ชม เลขประจำตัว 13 หลัก ไปตรงกับนายอลงกตพลมุกซึ่งเป็นข้าราชการกรมชลประทาน ต่อเนื่องเรื่อยมา ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
เอาประเด็นนี้เนี่ย ในใบสุทธิพระ ก็ใช้ต่อเนื่องเรื่อยมา
ใช่
ไม่ไปทำบัตรประชาชนเลย
ไม่ค่ะท่านใช้มาตั้งแต่ปี
ถูกไหม
29 ตั้งแต่เริ่มบวชมาจนถึงที่ท่านมาทำบัตรประชาชนคือปี 52อะค่ะก็ยังเป็นข้อมูลชุดนี้จนท่านไปทำบัตรประชาชน 52อะแหละถึงได้เปลี่ยนใหม่
โดยการมาทำบัตรประชาชนเมื่อปี 52 ห่างจากปี 29 กี่ปีนึกดู ก็แปลว่าใช้อลงกตพลมุก เลขประจำตัว 13 หลักเดียวกับเพื่อน
มาโดยตลอด
ถูกไหม
ในช่วงนั้น 29 ถึง 52
ได้ใช้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาไปเปิดบัญชีด้วยเพราะเปิดบัญชีตอนปี 40 เอาใบสุทธิเนี่ยไปเปิดบัญชี
นั่น
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าในบัญชีนี้ เป็นเลขประจำตัวของอลงกตพลมุก ซึ่งไม่ใช่พระเกรียงไกรหรือไม่ใช่พระอลงกตเลย แต่เปิดได้ แล้วมันก็จะโยงไปอีกว่าเป็นบัญชีรับบริจาคไหม ถูกไหม อันนี้ต้องไปไล่กัน
ค่ะ
ข้อสำคัญต่อมาค่อยๆไล่ไป ไอ้ปลีกย่อยเนี่ยก็จะตัดออก มาถึงปี 52 อะไรดลใจ ทำให้ อยากจะไปมีเลขประจำตัวประชาชนของตัวเองขึ้นมาแล้ว
น่าจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีบัตรประชาชนไหมคะ ก็เลยคิดว่าไปทำบัตรประชาชนดีกว่าตอนปี 52
ทำไมอะไรโดนใจ ไปทำบัตรประชาชนปี52แต่ก่อนจะทำบัตรประชาชนเนี่ย เนื่องจากนายเกรียงไกรหรือพระอลงกต ไม่เคยทำบัตรประชาชนมาก่อน แต่ทุกคน จะมีฐานข้อมูล ในทะเบียนราษฎร์ ว่า เป็นลูกเต้าเหล่าใคร พ่อเป็นใครแม่เป็นใคร แล้วมันก็จึงไม่เรียกประจำตัวด้วยถูกไหมน้อง ข้อสงสัยก็คือวันที่เท่าไหร่ มีนาคมปี52ท่านผู้ชม รู้สึกจะเป็นวันที่2มีนาคมใช่ไหมนี่ไง เริ่มจาก วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอเมืองลพบุรี ไปที่อำเภอเมืองลพบุรี เพื่อไปขอแจ้งเปลี่ยนชื่อนามสกุล จากเกรียงไกรเพชรแก้ว เป็น แม้จะเป็นชื่อพระแต่ ชื่อ อลงกตพูนมุก ถูกไหม
มีสระอู
ข้อที่น่าสนใจก็คือแปลว่า ไปเอาตัวตนของตนเองตามทะเบียนราษฎร์กลับมา
ค่ะ
ถูกไหม เพราะก่อนหน้า ปี52พระอลงกต ไม่มีที่มาที่ไปที่จะไปโยงใยกับเกรียงไกรเลย เพราะใช้ใบสุทธิพระมาตลอด ปี52วันที่2มีนา ไปที่อำเภอเมืองลพบุรีเพื่อขอเปลี่ยนชื่อ คราวนี้แหละ เอาชื่อเกรียงไกรเพชรแก้วกลับมา ว่าเป็นตัวผม แล้วขอเปลี่ยนเป็นอลงกตพูนมุก ข้อต่อไปอีก มันต้องมีอะไรที่ทำให้ดลใจคิดว่าเฮ้ย ใบสุทธิที่เราใช้มายาวนานใบสุทธิพระอลงกตพลมุก พอมาเปลี่ยนชื่อเพื่อออกบัตรประชาชนเนี่ย ทำไมถึงใส่สระอูเข้าไป
อืม
มันต้องมีเหตุผลถูกไหม
อืม
คือถามว่าทำไมเปลี่ยนกลับมาอันนี้คำถามที่หนึ่งคำถามที่สอง ก็ในเมื่อ ใช้อลงกตพลมุกมาตลอดเวลาออกบัตรทำไมถึงเป็นอลงกตพูนมุกที่มีสระอู แล้ว ทำไมทำที่อำเภอเมืองไม่ได้เหรอที่จะออกบัตรอ่ะ ก็ในเมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จ ก็ไปถ่ายรูปทำบัตรกันวันนั้นเลย ที่อำเภอเมือง ทำไมต้องข้ามไปถ่ายรูปทำบัตรที่อำเภอหนองม่วงลพบุรีอีกอำเภอหนึ่ง ทำไม นี่ฮะ และการไปทำบัตรถ่ายรูปใหม่เนี่ย ใช้เลขประจำตัวหลักของตัวเองแล้ว คือเกรียงไกรเพชรม่วง แต่ มีหมายเหตุคำร้องระบุว่า
การขอมีบัตรประชาชนครั้งนี้อาศัยข้อมูลตามใบสุทธิของพระอลงกตเมื่อปี 2529
อ้าวนี่ก็คือปีที่บวช
ใช่ซึ่ง
คือ
ถ้าข้อมูลตามใบสุทธิก็คือชื่ออลงกตพลมุกถูกไหมคะ
ไอ้เจ้าหน้าที่ที่อำเภอนี่ก็น่าคิดนะเนี่ย ฮะน้อง เจ้าหน้าที่ที่อำเภอเนี่ย <laughs> และ ท่านผู้ชมนึกต่อไป การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ในเวลาต่อมาปี59อีก7ปีต่อมา พระอลงกต ถึงไปเปลี่ยนในใบสุทธิพระน้อง ได้เลขประจำตัวตัวจริง คือเกรียงไกรเพชรแก้วเปลี่ยนมาเป็นอลงกตพูนมุกแล้วถูกไหมมีสระอู แต่ทิ้งไว้7ปี ถึงเอาข้อมูลนี้ ไปเปลี่ยนในใบสุทธิพระ อันนี้ข้อมูลจากท่านนายอำเภอไงน้อง
ค่ะ
จำได้ไหม นายอำเภอที่บอกเมื่อวานนี้เนี่ย
เดี๋ยวหา
ว่า ใบสุทธิ ถูกเปลี่ยนเลขประจำตัวประชาชน13หลักณจังหวะนี้นี่แหละท่านผู้ชมครับ
คือตอนปี 59อะค่ะหลวงพ่อมีการขอแก้ไขเลข13หลักในใบสุทธิ โดยเป็นเลข13หลักที่ลงท้ายด้วย507ซึ่งถ้าเป็น507เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องตรงกับเกรียงไกรเพชรแก้วเดิม
เปลี่ยนจากไอ้ที่ลงท้าย463มาเป็น507
หรือ ก็คือจะเป็นข้อมูลของเกรียงไกรเพชรแก้วเดิมหรืออลงกตภูลมุกแบบที่มีสระอูอะค่ะ
อืม อืม
ก็คือเข้าใจว่าท่านคงเหมือนพอท่านผิดตั้งแต่ใบสุทธิปุ๊บเนี่ย
อืม
ในปีถัดๆมาท่านก็พยายามจะแก้ไขให้มันกลับมา
อืม
เป็นตัวท่านนะคะ
อืม และก็มีท่านผู้ชมบอกว่า ปี52เหมือนมีกฎหมายบังคับให้พระต้องมีบัตรประชาชน หรือเปล่า ไม่รู้ไม่ใช่พระ ฮะไม่รู้ไม่ใช่พระ
อ๋อท่านก็เลยจู่ๆจะมีบัตรประชาชนขึ้นมาใช่ไหมคะคุณผู้ชมเลยตั้งข้อสังเกตว่าปี52บังคับหรือเปล่าว่าพระต้องมีบัตรประชาชน
แต่ประเด็นก็คือแล้วทำไมไหนๆอลงกตพลมุกแล้วไม่เนียนต่อไปเลย ตามใบสุทธิพระ
มันเลยต้องนิดนึงเพราะว่าเลขมันซ้ำกันไม่ได้ป่ะคะ
ฮะ
เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะมันซ้ำกันไม่ได้ หมายถึงท่านเป็นอลงกตพลมุกไม่ได้เพราะว่าเขามีเลขของเขาอยู่ไงคะท่านเลยต้องเป็นอลงกตภูลมุก
อ้าวเข้าเขาละเข้าเขา
โดย ท่านมีเลขของท่านเองอีกเลขหนึ่ง
ถ้ามีเหตุให้พระต้องมีบัตรประชาชนปี52ตามที่ท่านบอกนะ แปลว่านี่แหละ ที่ทำให้ต้องไป เอาเลขประจำตัวของตัวเองเพราะ ปี52ตอนนั้นเนี่ย คุณอลงกตยังเป็นข้าราชการกรมชลประทานอยู่ปกติเลย
ใช่มีตัวตนจริงเขามีคนจริงเขาใช้เลขนี้อยู่อ่ะ
ขืนไปบอกกับอำเภอหนองม่วง ว่าฉันเลขประจำตัวนี้ มันจะซ้ำ
ใช่ ก็เลยต้องมีเลขของตัวเองก็เลยเอาเลขตอนที่เป็นเกรียงไกรเพชรแก้วแหละแต่ว่าเปลี่ยนให้มันดูใกล้เคียงหน่อยเพราะว่าในใบสุทธิมันเป็นอลงกตพลมุกมาโดยตลอดก็เลยเป็นภูลมุกสักนิดนึงให้มันดูต่างแล้วก็เปลี่ยนชื่อแม่ชื่อพ่อด้วยเห็นไหมคะ เป็นเสยเป็นนิดน่ะ
ก็กลับมาเป็นเกรียงไกรแม่ชื่อเสยพ่อชื่อเสยแม่ชื่อนิด
ค่ะ
ถ้าเป็นอลงกตพลมุกเนี่ยพ่อชื่อเสริมวิทย์แม่ชื่อวิไลวรรณ ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนในครั้งนั้นก็เลยมีเหตุจำเป็นว่า มันจะต่างกันสุดขั้ว กับใบสุทธิพระจนเกินไป ก็เลยเปลี่ยนชื่อซะก่อน
ค่ะ
อำเภอหนึ่งก่อน โดยยังไม่ออกบัตร
ค่ะ
ถูกไหม ขอเปลี่ยนชื่อมันใกล้เคียงก่อน ให้มันอิงตามใบสุทธิพระอลงกตพลมุกเป็นอลงกตพูนมุก
ใช่ให้มันดูใกล้ๆกันก่อน
แล้ว
แล้วก็ไปออกบัตรประจำตัวประชาชนไปถ่ายรูปทำบัตรอีกอำเภอหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นเขาจะกดเลขขึ้นมามันเป็น อลงกตพูนมุกแล้ว
ใช่
ปี52
แล้วเลขประจำตัวก็จะไม่ซ้ำแล้วเป็นเลขของเราแล้ว
นี่ ท่านผู้ชมบอกตาสว่าง ผมยังมืดอยู่เลย ฮะ เป็นไปได้นะ มันต้องไปดู
แล้วท่านก็พยายามที่จะแก้ให้มันใกล้ความจริงที่สุดโดยพอปี 59 ใช่ไหมคะท่านก็เลยพยายามไปแก้ไอ้ใบสุทธินั้นน่ะเลข13หลักที่ไปใช้อลงกตตัวจริงคนนั้นน่ะ
ให้ค่อยๆแก้กลับมา
ท่านเลยพยายามให้ มาเป็นตัวท่านเกรียงไกรนี่ไงคะ
ประเด็นก็คือว่าถึงจะไปแก้อะไรข้างหลายก็ล้างปวงไอ้ที่ทำไปแล้วมันไปเปลี่ยนไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นประวัติ ถ้าประวัติที่เผยแพร่พูดเองเป็นการทั่วไปไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นประวัติที่เกี่ยวข้องกับการ ขอตำแหน่งหน้าที่ต่างๆอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะท่านเป็นพระราชนะ ท่านเป็นชั้นราช
ถูกไหม
ค่ะ
มันต้องมีขั้นตอนแต่ละขั้นที่ทำเรื่อง เลขประจำตัวประชาชนอะไร มันไปแล้ว ถูกไหม แต่ละชั้นเนี่ยมันต้องมีการไล่เรียงประวัตินะ นอกจากนั้น ไอ้เรื่องที่มันมาพีคเลยก็คือ บัญชีพร้อมเพย์
ใช่ คือระหว่างที่ท่านยังไม่ได้มีบัตรประจำตัวประชาชนที่ท่านได้เลขของท่านเองมาตอนปี 52 เนี่ยค่ะเลขเกรียงไกรเป็นเกรียงไกร
อืม อืม
ระหว่างที่ท่านถือใบสุทธิอยู่เนี่ยปี 40 ท่านเอาใบสุทธิเนี่ยไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพ
อืม อืม
ซึ่งธนาคารยืนยันว่าใช้เฉพาะแค่ใบสุทธิเนี่ยเปิดบัญชีได้แล้วนะคะ
อืม
ก็เปิดตามเลขประจำตัวประชาชนนั้น
อืม
ก็เลยเปิดออกมาเป็นชื่ออลงกตพลมุก
อืม
ใช่ไหมคะ
ปี40
ปี 40 ท่านเปิดบัญชี
แล้ว
แล้วท่านต้องไปด้วยตัวเองด้วยนะคะเพราะว่า Q&A เมื่อวานนี้ที่เขาไปถามทางธนาคารกรุงเทพ
เออ
ธนาคารกรุงเทพบอกว่าต้องมาด้วยตัวเองมอบอำนาจให้คนอื่นมาทำแทนไม่ได้
คือพร้อมเพย์ต้องมาด้วยตัวเอง
ใช่แล้วตั้งแต่ตอนเปิดบัญชีค่ะตั้งแต่ตอนเปิดบัญชีเลย
ไหม อ้าวนี่
Q&A อันถัดไปอะค่ะ
อืม
คือใบสุทธิพระเนี่ยเทียบเท่ากับบัตรประชาชนอันเนี้ยใช้ใบมอบอำนาจมาเปิดบัญชีได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ต้องเป็นตัวจริงเอาเอกสารมาเปิดบัญชีด้วยตัวเองเท่านั้น
อืม อืม อืม
ก็เท่ากับว่าตัวพระอลงกตนั่นแหละค่ะท่านเอาใบสุทธิไปเปิดบัญชีนี้ด้วยตัวเอง
อืม ถ้าเป็นอย่างที่ธนาคารยืนยัน
ใช่ถ้าเป็นอย่างที่ธนาคารเนี่ยเพราะทนายเนี่ยจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าท่านไม่ทำธุรกรรมอะไรเองมันต้องมีคนอื่นเนี่ยไปทำให้ เอาใบสุทธิของท่านเนี่ยไปเปิดบัญชีให้
อืม
แต่ธนาคารกรุงเทพยืนยันว่าปกติแล้วอ่ะมันต้องเป็นตัวจริงเอาเอกสารมาเปิดบัญชีด้วยตัวเอง
และตอนผูกพร้อมเพย์ต้องไปด้วยตัวเองไหม
คือพร้อมเพย์เนี่ยมันจะทำง่ายและทำตรงตู้ ATM ก็ได้ใช่ไหมคะทำผ่านทำมันจะง่ายขึ้นอ่ะผ่านแอปผ่านอะไรก็ได้แล้วอะค่ะ
อืม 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 คือบังเอิญผมมีลักษณะต่างจากคนอื่นมนุษย์ที่ไม่เหมือนชาวบ้านไปเปิดบัญชีต่างหากเพื่อจะเป็นพร้อมเพย์
อ๋อ
ไม่เอาบัญชีเดิมมาผูก
วันนั้นพี่ก็เลยต้องไปด้วยตัวเองเพราะเปิดบัญชีด้วยและทำพร้อมเพย์ด้วยเลย
ใช่ ใช่ เออแล้วขนาดไปด้วยตัวเองนะ อันนี้ต้องยอมรับว่าหลังๆมาตรการเขาเข้มข้นแต่สมัยก่อนไม่รู้เป็นยังไง น้อง ขนาดไปด้วยตัวเอง บัตรประชาชนต้องมี
แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องดูหน้าเมื่อก่อนเราใส่หน้ากากใช่ไหมคะเขาก็ต้องขอดูหน้าเรานิด
บางธนาคารเนี่ย
เขาก็ต้องเอามือมาเขาเรียกอะไรยืนยันตัวตน สแกนหน้ายืนยันตัวตน
ยุคนี้มันมียุคก่อนยังไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้มีแล้ว
ไม่เมื่อก่อนตอนปี
ไม่มี
ฮะ
เมื่อก่อนไม่มีแต่ว่าตัวเราก็ต้องไปเองพร้อมกับบัตรประชาชนถ้าเราจะไปเปิดบัญชีอะค่ะ
ใช่ไหม ซึ่งไอ้คนที่ทำให้เรายากลำบากก็ฮุนเซนน่ะ
เรามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์
มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำให้ฮุนเซนเนี่ยทำให้เรายากลำบากเลย คนดีๆก็ต้องยากลำบากเอาเถอะลำบากก็ไม่เป็นไร ตะกี้ต่อสิ นอกเรื่องไปได้ยังไงเนี่ยกลับมา ทีนี้ มาถึงจุดที่ ไอ้เนี่ยมันมีปัญหาเลยมันถึงโยงมาถึงเรื่องบัญชีอาทรประชานาถไง
ใช่ไปพร้อมเพย์แล้วปรากฏว่าคนที่บริจาคเข้าไปอ่ะมันไปเป็นชื่อบัญชีกองทุนอาทรประชานาถเนี่ยคะ
ข้อนี้เนี่ยเรื่องบัญชีธนาคาร มันต้องอนุมานว่าจะอะไรก็เถอะ ใครจะเป็นคนไปเปิดก็เถอะ แต่หลวงพ่ออลงกตณขณะนั้นตั้งแต่ปี 40 เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ย ท่านเป็นคนใช้ถูกไหม
ใช่ท่านก็ยังใช้อยู่เนี่ย
เป็นคดีไหม
ต้องเป็นนะ
ไม่ได้เอาหลักฐานที่ถูกต้องคือเอาข้อมูลของคนอื่นไปเปิดบัญชีธนาคาร ฮะ
ใช่ไหมเพราะเนี่ยอันนี้ใช้อยู่จนปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่
จนตำรวจเพิ่งระงับพร้อมเพย์ไป
เพิ่งผูกระงับไปพร้อมเพย์แต่บัญชีก็ยังไม่ปิดเลย
ค่ะ ใช่คือว่าเป็นบัญชีเท่ากับ
ญาติต้องไปแจ้งก่อน
เป็นบัญชีของผู้เสียชีวิตอะค่ะ
อ่ะ พอสมควรไหม ท่านผู้ชม พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่าที่ต้องบุกจับ หลวงพ่ออลงกตกลางดึก
อ๋อเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์แล้ว
เหตุเพราะมีพฤติการพยายามจะหลบหนี เตรียมเงินหลักแสนออกจากวัดยามวิกาลนั่นไง
อ๋อ
ทนายบอกว่าไงนะ
ทนายบอกว่าท่านลงมาจากอาคารกำลังจะไปปฏิบัติกิจ
ปฏิบัติกิจ ตี 2:02 น.ก็ปรากฏว่าอยู่ในรถตู้ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางยืนยันว่าได้เข้าจับกุมหลวงพ่ออลงกต อดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุภายในอาคารสนามฟุตบอลใจฟ้าอะคาเดมี่จังหวัดลพบุรี โดยหมายจับ ศาลคดีอาญาและประพฤติมิชอบกลางออกเมื่อ 22 สิงหาที่ผ่านมา เดิมจะเจ้าจับกุม 8 โมงเช้าวันนี้ แต่หลวงพ่ออลงกต
มีพฤติการพยายามจะหลบหนีค่ะ
จึงสามารถจะเข้าควบคุมตัวในยามวิกาลได้เลย เจ้าหน้าที่ชุดสืบเข้าแสดงตัวจับกุมเบื้องต้น
ยังให้การปฏิเสธ
โดยชุดสืบสวน
ได้คุมตัวหลวงพ่อไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สอบสวนกลาง
ขณะที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกคดีนี้นอกจากหลวงพ่ออลงกตแล้ว
ยังมีหลักฐานอีกหลายประเด็นที่ต้องดำเนินการต่อ
โดยเฉพาะ
บุคคลใกล้ชิดที่อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายด้วย
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา คือหลวงพ่ออลงกตเนี่ยหมายด่วน ส่งด่วน ไปตี 2เพราะมีพฤติกรรมจะหนี แต่คนอื่นเนี่ยปิดล้อมตรวจค้น 17 จุด
ทั้งในพื้นที่กรุงเทพและลพบุรีนะคะ
เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ขณะที่มีรายงานเพิ่มเติมว่ากองปราบ ได้มีชุดติดตามความเคลื่อนไหวของหลวงพ่ออลงกตมาตลอดและพบว่าหลวงพ่ออลงกต มักจะเคลื่อนไหวอยู่ภายในวัด รวมถึงไม่เคยออกจากวัดในยามวิกาล
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้แหละค่ะตอนตีหนึ่งท่านกำลังจะนั่งรถยนต์ส่วนตัวออกจากวัด
รวมถึง
ได้เตรียมเงินสดหลักแสนบาทติดตัวไปด้วย
จากการตรวจค้นรถ
พบเงินที่ว่านี้กระจายอยู่ในกระเป๋าต่างๆเป็นการเตรียมการหลบหนีเพราะรู้ตัวว่ากำลังจะถูกดำเนินคดี
จึงทำให้เชื่อว่า นั่นทำให้
ชุดสืบสวนเข้าแสดงหมายจับเพื่อทำการจับกุมทันทีค่ะ
กำลังสอบปากคำอยู่ตอนนี้เพื่อจะถามด้วยนะว่าเงินสดที่ว่านี้จะไปทำอะไรปฏิบัติกิจอะไรใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว นี่เป็นความคืบหน้า ขณะที่เลขาปู รีบบึ่งให้กำลังใจหลวงพ่ออลงกตทันทีที่กองปราบ
คุณบรรเจิดค่ะซึ่งเป็นคณะกรรมการ
บรรเจิดหรือบรรเจิดบรรเจิด
บรรเจตขออภัยคุณบรรเจตเลขาปูคณะกรรมการวัดพระบาทน้ำพุนะคะ นักข่าวโทรไปถามค่ะบอกกำลังเข้ากองปราบเพื่อจะไปเยี่ยมหลวงพ่อยังไม่ได้คุยกับหลวงพ่อ ส่วนเมื่อคืนว่าหลวงพ่อจะไปกิจนิมนต์ที่ไหน <coughs> ที่ท่านจะออกตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยเลขาปูบอกก็ไม่ทราบ ถามว่าแล้วได้เตรียมหลักทรัพย์อะไรมาเพื่อจะยื่นขอประกันตัวหลวงพ่อหรือไม่เลขาปูบอกไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์อะไรมาด้วยตั้งใจมาเยี่ยมหลวงพ่อเฉยๆถามเรื่องเงินประกันตัวค่ะว่าเนี่ยต้องไปรวบรวมจากลูกศิษย์คนอื่นๆไหมเลขาปูบอกไม่ทราบ ได้คุยกับหลวงพ่อล่าสุดก็คือก่อนที่ท่านจะออกจากตำแหน่งแล้วก็ที่จะเข้ากองปราบวันนี้เพื่อจะไปให้กำลังใจหลวงพ่อค่ะ แล้ว
ท่านผู้ชมคิดว่าหนีไหม ฮะ
แต่ท่านจะไปไหนอะตีหนึ่งตีสองแต่นี่อันนี้คันนี้รถส่วนตัวของท่านค่ะ
อ้าว
คันนี้รถตู้
ถ้ารับติดกิจนิมนต์ในกรุงเทพออกจากลพบุรีตีสองก็ไม่ผิดนะ ฮะ
เพราะมันถึงกองปราบยังตีห้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่แน่ กองปราบมีรถนำไหม
รถมันโล่งตอนกลางคืนนะคะ
คือ เอาไม่รู้ล่ะตำรวจเขาบอกปกติไม่ไปไหนไง เมื่อคืนที่ผ่านมาสงสัยรู้ข่าว เตรียมรถแล้วก็มาออกเลย
แต่ตำรวจเขาคงเฝ้าอยู่แล้วนะคะเพราะตอนแรกว่าจะจับ8 โมงเช้าวันนี้
หรือจะไปเชียร์ลิเวอร์พูล เล่นเมื่อคืนนี้นิวคาสเซิลลิเวอร์พูลตีสองนะ ไปดูบอลไหม
ท่านออกไปดูฟุตบอล
ฮะ